ละครสั้นเรื่องเข้าค่ายลูกเสือ EP 1 จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยจ้า วันนี้เราจะเช็คชื่อกันหน่อยนะจ๊ะ เด็กชายมะเฟืองมาครับ เด็กชายสมชายมาครับ เด็กหญิงมะนาวมาค่ะ เด็กหญิงสมหญิงมาค่ะ ถ้าสมาชิกครบแล้วเราก็เดินทางกันเลยเนี่ยจ้ะ เราก็จะยืมรถของครูใหญ่ไปนะจ๊ะ แต่ต้องมีคนไม่ได้นั่งจ้ะ ต้องมีคนเสียสละเป็นคนเกาะรถจ้ะ ขึ้นรถเลยจ้านักเรียนทุกคน เธอเสียสละแล้วกันนะจ๊ะ ไปจะไปเข้าค่ายกัน ครูคะ มีอะไรจ๊ะ ไม่มีอะไรจ้ะ เรียกครูทำไมล่ะจ๊ะ ไม่มีอะไรก็แบบนั่งเงียบๆหน่อยจ้ะ ค่ะ ก็ได้ค่ะ เราจะต้องเข้าค่ายที่ไหนคะ เข้าค่าย sarisa sakura จ้า ค่ายชื่อว่า sarisa sakura นะจ๊ะ อยู่ตรงจังหวัดนี้เนี่ยจ้ะที่เราอยู่ จังหวัดซากุระจ้า ไปจ้า ครูพาไปเข้าค่ายจ้า เกาะให้ดีเลยนะจ๊ะสมหญิง ค่ะครู ไปจ้า ครูจะพาเธอไปอย่างสวัสดิภาพจ้า เราต้องขึ้นเขานะจ๊ะ ต้องขึ้นเขาไปเหรอคะ ใช่จ้ะ ก็เราจะต้องไปนอนค้างคืนทั้งหมด 3 วัน 2 คืนจ้า 3 วัน 2 คืน ใช่จ้ะ คนคะ ค่ายนี้นะคะ เราเป็นผู้สร้างเองนะคะ ค่ายลูกเสือของเราเองค่ะ ก็เลยเป็นชื่อค่ายช่องของเรา <laughs> เพราะว่าเราเป็นคนสร้างค่ะ ก็เลยมีชื่อเรานะคะ ถ้าจำไม่ผิดมันก็จะมาทางนี้นะคะทุกคน ค่ายตัวเองก็อาจจะลืมที่นึง สมหญิงเกาะดีนะจ๊ะ ครูอาจจะขับโคลงเคลงนิดนึงนะคะ โอเคจ้า ค่ะค่ะค่ะครู จะถึงนะจ๊ะ ใกล้ถึงแล้วค่ะนักเรียน โดยหมู่หนึ่งนะจ๊ะ ก็จะมีผู้หญิง 2 ชาย 1 นะจ๊ะ โอเคจ้ะ ไปจ้ะ อีกนิดนึงนะจ๊ะ จะถึงแล้วจ้ะนักเรียน อดทนไหมจ๊ะ เราต้องขึ้นเขานะ ถ้าทางมันจะขรุขระนิดหน่อยนะคะ โดยเฉพาะสมหญิง ระวังหน่อยนะจ๊ะเธอ ค่ะ นี่จะถึงค่ายลูกเสือของเราแล้วจ้า ครูจอดรถก่อน จอดนี้เลยจ้ะ ลงมาได้เลยจ้ะนักเรียนครับค่ะ เดี๋ยวครูจะพาทัวร์สถานแนะนำสถานที่ก่อนนะจ๊ะ ห้ามเข้าไปในบนรถนั้นนะจ๊ะ รถนั้นเข้าไม่ได้นะจ๊ะนักเรียนครับค่ะ มาจ้ะ เดี๋ยวครูจะพามาแนะนำเดินเร็วๆกันหน่อยนะจ๊ะ แล้วมากันครบแล้วใช่ไหมจ๊ะอ่ะ ตรงนี้จ๊ะจะเป็นเวทีในการแสดงรอบกองไฟ ประตูสีชมพูนี้คือห้องน้ำหญิง ประตูสีฟ้าห้องน้ำชาย ประตูสีม่วงห้องน้ำครูจ้ะ เต็นท์สีม่วงเต็นท์ครู เต็นท์สีฟ้าเต็นท์ผู้ชาย เต็นท์สีชมพูเต็นท์ผู้หญิง บ้านต้นไม้ก็ห้ามขึ้นนะจ๊ะ ครูก็มีเต็นท์เยอะเลยจ้ะ ตรงนั้นคือเต็นท์ของเรา ส่วนตรงนี้ก็เต็นท์นะ อันนี้ก็เต็นท์เราเหมือนกัน แต่นักเรียนจะนอนไหนก็ได้นะ แล้วก็จะมีห้องน้ำด้วยจ้ะ ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำอีกที่หนึ่งนะ ห้องน้ำเยอะมากจ้ะ เพียงพอเลยเข้าคนละห้องกันได้เลยจ้ะ ตรงนั้นก็เข้าได้เหมือนกันนะ อาบน้ำแล้วก็มานอน หรือนักเรียนจะมานอนใกล้ๆห้องน้ำก็ได้จะได้สะดวกในการเข้าห้องน้ำ ตรงนี้จะเป็นการแสดงค่ายนะ ก็ให้นักเรียนทุกคนเอากระเป๋าไปเก็บสัมภาระ แล้วเราก็จะแบบไม่ต้องใส่ชุดลำลองนะ นักเรียนไม่ต้องตามครูมาจ้ะ ครูนอนในห้องนี้ ครูแค่มาตั้งกระเป๋าก่อน นักเรียนจะสะพายไว้ก็แล้วแต่ เดี๋ยวครูจะพาไปเล่นฐานกันจ้า รับรองว่าสนุกแน่นอนจ้า พรุ่งนี้ได้เตรียมแสดงรอบกองไฟไว้หรือยังจ๊ะ คืนหน้าเราจะต้องแสดงรอบกองไฟกันนะจ๊ะ นักเรียนทุกคน จ้า ครูว่าจะค่อยเข้าห้องน้ำไหนก็ได้นะ ห้องน้ำเยอะมากจ้ะ ครูสร้างเอง มาจ้า ตรงนั้นเต็นท์เขียวห้ามเข้านะ ไม่ใช่เต็นท์เรา เป็นเต็นท์ของนักท่องเที่ยว เดี๋ยวครูจะพาไปเล่นฐานจ้า นี่จ้ะค่ายนี้นะจ้า ระวังรถด้วยนะ ครูเอารถครูใหญ่มา เราจะต้องมาเล่นจ้าฐานจ้า การกระโดด ห้าม ถ้าหล่น ใครหล่นก็ไม่เป็นไรนะ เพราะเราต้องเตรียมเสื้อผ้ามาเลยแล้วนะจ๊ะ มาจ้ะ มาจ้า ทุกคนตามมาเร็วๆ ห้ามตกน้ำ มาเฟือง ระวังจ้ะลูก แล้วครูจะให้มาเล่นฐาน รีบขึ้นมาเลยจ้า ขึ้นได้ไหมจ๊ะลูก เอ้ย อย่าตามครูนะ อยู่นี่ก่อนจ้ะ อยู่นี่ก่อนทุกคน อย่าเพิ่งตกน้ำกันก่อนนะจ๊ะ เอาขึ้นมาได้แล้วเหรอจ๊ะ อ่ะ ยืนนี่กันก่อนนะจ๊ะ อ่ะ ครูจะขอ เล่นก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวครูจะเล่นให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่าง แต่ถ้าครูหล่นน้ำทุกคนไม่ต้องดูนะจ๊ะ ชึบ แบบนี้เราจะต้องเล่นไม่ให้ตกนะจ๊ะ มันจะไม่ค่อยขยับเท่าไหร่ แต่อาจจะมีการแบบระยะแบบนิดนึงนะจ๊ะ ห่างระยะนิดนึงนะจ๊ะ เนื่องจากเรามาเข้าค่ายนะจ๊ะ เราก็ต้องแบบ ฐานประจนภัยนะจ๊ะ ห้ามให้ตกน้ำนะจ๊ะนักเรียน ครับค่ะ ดูครูเป็นตัวอย่างเอาไว้เลย เพราะครูจะไม่ตกจ้า ให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างจ้ะทุกคน นี่นะจ๊ะ ครูจะเล่นให้ดู กระโดดไปเลยจ้า ชึบ ไปเรื่อยๆ ถ้าใครตก เราจะให้เล่นเป็นคู่ค่ะทุกคน คุณผู้ชมดูไว้เลยนะคะ ครูจะมายืนตรงนี้ นักเรียนมาได้เลยจ้า ครับค่ะ เป็นคู่นะ คู่หญิงคู่ชายเป็นมาสมชาย ไป เราไปกันเถอะ ไป กันจะมาเฟือง ไป ไปกับเรา เราต้องเล่นด้วยกันจ้ะนะ ไป กระโดดไปเลยจ้า แล้วเราสูงไม่เท่านะ สมชายระวังทำเราหล่นนะ เธอตัวสูงกว่าฉันตั้งเยอะเลย ฉันสูง150จ้ะ ป.6 อะไรเตี้ยขนาดนี้จ๊ะ ฮะ เราอยู่ป.6 เหมือนกันแหละ ทำไมเธอกินนมน้อยได้ยังไง ตัวเตี้ย เหมือนกับมดเลยอะ มดเลยเรา เราก็ไม่ได้ห่างอะไรกันมาก ฉัน140อ่ะ เฮ้ย ห่างกันตั้งเยอะเลยนะ สมชายอะทำให้เราตกน้ำนะ จ้าจ้าจ้า เก่งมากเลยจ้ะ สมชายมาเฟือง ครับครู ยืนนี่จ้ะ ยืนนี่ครับ ต่อแถวเลยจ้ะ โอเคครับ ยืนนี่กันเลยจ้ะ โอเคจ้ะ สมหญิงจ้ะ ไปกันเถอะจ้า โอเคจ้ะ ไป สมหญิง ไปกัน เราต้องห้ามตกนะจ๊ะ ต้องห้ามแพ้คนอื่นเขานะจ๊ะ สมหญิงตัวสูงจังเลยอะ กินนมเยอะเหรอ ใช่นะสิจ๊ะ สมหญิงเอง สมหญิงจะช่วยเธอกระโดดได้สูงขึ้นนะจ๊ะ เรารับประกันเลยว่าเราจะไม่ตกน้ำ เพราะเราตัวสูงกว่าใครอะ จึ๊บ ปึ๊บ เราต้องห้ามแพ้พวกผู้ชายนะ โอเค โอเค ไป โดดไป ขออภัยนะคะทุกคนเราลืมเปิดกองค่ะ ไม่เป็นไรจ้า เดี๋ยวเราขอแบบเหมือนแบบคล้ายๆว่าเราตัดภาพนะคะ <laughs> ขออภัยด้วยค่ะในที่นี้นะคะ โอเคจ้า ยืนเลยจ้า สมหญิง มะนาว อ่ะยืนเลยจ้ะ สมหญิงยืนนี่นะ สมหญิงไปไหนจ๊ะ ยืนนี่จ้ะสมหญิง ไปจ้ะนักเรียนทุกคนเราจะต้องไปเล่นฐานอื่นแล้วนะจ๊ะ ไปเล่นฐานอื่นได้เลยมาจ้ะทุกคนตามครูมาได้เลยนะจ๊ะ ตามครูมาจ้า ไปทุกคนเราจะไปเล่นฐานอื่นกันแล้วจ้า ไปค่ะทุกคน <laughs> ขออภัยนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราลืมเปิดกล้องจริงค่ะทุกคนขออภัยด้วยนะคะ เดินเร็วๆหน่อยจ้ะนักเรียน ครูจะไม่รอแล้วนะจ๊ะนักเรียน ตามครูมาเลยจ้า แล้วทำไมมะเฟืองเดินช้ากับเต่าเลยทำไมยังไม่ถึงเลยอะ ช้ามากเลยอะ รีบมาเร็ว วิ่งมาจ้ะใครช้าวิ่งจ้ะ มะเฟืองเดินดีๆหน่อยจะตกน้ำแล้วลูก รีบรีบรีบขึ้นมาเลยจ้ะ มะเฟือง มะเฟืองครับ ขึ้นมาจ้ะขึ้นมา ขึ้นมาบนน้ำเลย ขึ้นมาจากน้ำ สู้เขาจ้ะมะเฟือง เราต้องขึ้นมาให้ได้จ้ะลูก มาจ้า เดี๋ยวเราจะต้องเล่นฐานนี้นะจ๊ะ ใครตกเปียกจ้ะ มา ยืนกันต่อ เดี๋ยวครูต้องเรียกสม ไม่ใช่สม เรียกมะนาวก่อน ไม่เฟืองก่อน มะเฟืองขึ้นมาจ้า ขึ้นมาขึ้นมา ลูกขึ้นมาเร็วขึ้นมา ทุกคนไม่ต้องตามมา ยืนนี่ก่อนจ้ะ ขึ้นมาจ้า ขึ้นไม่ถูก ฐานนี้ก็คือการกระโดดจ้ะ เดี๋ยวครูจะเล่นให้ทุกคนดูนะจ๊ะ ถ้าครูตกก็ไม่ต้องตามครูนะ ห้ามหล่นตามครูนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม ครูจะขึ้นแล้วนะจ๊ะ ดูครูให้ดีละจ้า ถ้าครูตกนี่ เดี๋ยวครูจะขึ้นให้ดูจ้ะ เดี๋ยวรอเล่นค่ะทุกคน ครูตกจ้ะนักเรียน ถ้าใครตกก็เริ่มใหม่นะจ๊ะ แบบครูเลยจ้ะ ครูจะเล่นให้ดู ครูอาจจะตัวสูงไปหน่อย พื้นที่เล็กนิดหน่อย ครูก็เลยอาจจะตกนะ เพราะครูตัวโตจ้ะ ฐานนี้มันจะเน้นให้ว่าเราจะต้องเปียกจ้า เพราะว่าฐานนี้เราจะต้องว่ายน้ำเป็นนะจ๊ะ มา ใครมาถึงแล้วก็ ลงน้ำจ้ะ ต้องมาอยู่ในน้ำจ้ะ เริ่มคู่ที่1เลยค่ะทุกคน ไปกันเลยจ้า ไปกัน สมชายไปกันจ้า ไป โอเค โอเค ไป สมชาย แล้วเราจะหล่นไหมล่ะ ครูก็ให้ลงน้ำอยู่แล้วสิจ๊ะ นั่นสินะสมชาย ตกไม่เป็นไร เพราะครูก็ให้เรา ลงน้ำอยู่แล้วอะ จุดประสงค์ของครูอะ ใช่ ครูให้เราอยู่ในน้ำ ก็ใช่สิ ครูครับ พวกผมมาแล้วครับ โอเคจ้ะ ครูครับ ผมมาแล้วครับ โอเคจ้ะ คนต่อไปจ้า ไปกันเลยจ้ะ สมหญิงไป โอเคจ้า ไป กระโดดน้ำเลยจ้าทุกคน ชึบ สมหญิงแล้วหล่นน่ะ แล้วก็ต้องกระโดดใหม่สิจ้า ได้เลยจ้า ไป สมหญิงลุยต่อเลยนะจ๊ะ โอเค พร้อม ครวบนะ พวกผู้ชายเขาอยู่ใต้น้ำกันแล้วเขาดำน้ำเล่นกันนะสิ เราเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่อ่ะ แถมเราตัวเตี้ยอีกต่างหาก แล้วก็เลยเล่นไม่ค่อยทน เท่าไหร่อ่ะจ๊ะ ชึบ เธอตัวสูงกว่าฉันอีกเยอะ หล่นก็ไม่เป็นไรจ้ะ ขึ้นไปเลยจ้ะลูก ไม่เป็นไรจ้ะลูก ค่ะ ใครที่เล่นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ไปขึ้นน้ำกัน เราไปรอครูด้านบนเลยนะจ๊ะ สมหญิง สมหญิง สมหญิงจ้า นักเรียนรอครูก่อนจ้า ครูกำลังมาจ้า ครูจะว่ายน้ำก่อน ครูจะต้องพยายามขึ้นไปให้นักเรียนดูให้ได้จ้ะ ไปจ้ะ ครูจะว่ายน้ำเดี๋ยวทั้งสองอีกสองคนน่าจะตามมาแล้วจ้ะ ขึ้นมาจะขึ้น ครูจะมาแล้วจ้า มาจ้ะ โอเค เดี๋ยวครูจะเรียกสองคนนั้นขึ้นมา ขึ้นมาเร็วจ้า ขึ้นมาจ้ะ ครูไม่ต้องลงน้ำอีกนะ เดี๋ยวเราจะต้องไปเล่นอีกฐานนึงนะจ๊ะนักเรียนยังไม่หมดนะ ยังมีอีก2ฐาน เราก็จะเล่นให้หมดใน EP นี้เลยนะจ๊ะนักเรียน ทุกคนเราจะเล่นให้จบในเวอร์ชันEP นี้ มันจะมีอีกฐานในอีกไม่กี่ฐานแล้วนะจ๊ะ ซึ่งครูจะให้เล่นฐานเปียกก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อยมาเล่นฐานแห้ง ฐานนี้ง่ายมาก เราจะต้องกระโดดน้ำจ้ะ ยืนก่อน มายืนนี่ก่อน เดี๋ยวครูจะให้เล่นเป็นคู่เหมือนเดิมนะจ๊ะ เดี๋ยวจะต้องเล่นเป็นคู่จ้า มาเดี๋ยวครูจะสาธิตให้ดูก่อนนะจ๊ะ อ่ะยืนนี่กันก่อน ครูให้ยืนนี่จ้า อ่ะยืนนี่กัน รออยู่ครูก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทุกคนมาเล่นกัน อ่ะครูจะเล่นให้ดูก่อน ครูอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่ง แต่นักเรียนต้องเล่นได้ ถึงจะเล่นผ่านไหนไม่ผ่านครูก็ให้นักเรียนผ่านกิจกรรมนะจ๊ะ เพราะว่าเราก็จะแบบเล่นตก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 แบบนี้ครูไม่ว่านะ แต่ทุกคนจะต้องลงน้ำจ้ะ แบบเนี้ย ครูแค่สาธิต แต่พวกเธอเล่นได้ไม่ได้ก็ ครูก็ไม่ว่าอะไรนะจ๊ะ แค่ให้ได้เล่น แค่ให้มาเฉยจ้ะ มาจ้า เริ่มเล่นกันเลยจ้า พออยู่ในน้ำกันแล้วก็ลงมาเดิน ลงมาอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ครับค่ะ เริ่มจากรอบนี้ขอเริ่มจากผู้หญิงก่อนนะจ๊ะ สมหญิงไปกันเถอะจ้า โอเค โอเค ไป สมหญิงไป ขึ้นเลย หนูขอเล่นเลยนะคะ ได้จ้ะ สมหญิงขึ้นมาเร็ว โอเค ไป สมหญิงเราต้องเล่นให้ได้ เพราะเธอตัวสูง เราก็ต้องกระโดดไปพร้อมกัน สมหญิง สมหญิงขึ้นไป ชึบ สู้ๆ ทุกคน สมหญิงมะนาว สมหญิงนาวสู้สู้ สมหญิงนาวสู้ตาย สมหญิงไว้ลายสู้ตายสู้สู้ สมหญิงมะนาว สมหญิงมะนาวสู้สู้ อะหุยเล่หุย อะหุยเล่หุย เย่ ถึงเราจะหล่นไปบ้างเราก็ผ่านจ้ามัน สมชายมะนาว ไม่ใช่ สมหญิงไหมมะนาวค่ะทุกคน ไป ไปกันต่อจ้า ยืนนี่กันดีกว่าเนาะ สมหญิงมะนาว ยืนนี่ก่อน สมหญิงยืนนี่ยืนนี่ โอเค เราไปกลุ่มผู้ชายจ้า ผู้หญิงอะมันกระจอก เราอะต้องชนะผู้หญิงมันให้ได้ โอเค เราต้องเล่นให้ผ่านเนาะ สมชาย โอเค ไป กระโดด ดูเราไว้นะ สมหญิง มะนาว เราอะต้องเล่นผ่าน เราไปว่าเขากระจอกแต่เราเองก็โดดไม่ถึงเหมือนกันน่ะ ชึบ ชึบไป เราก็ต้องเล่นหน่อย โม้เพื่อนไว้เยอะเลยนะ สมชายมะเฟือง ขอโทษครับครู โอเค เดี๋ยวครูจะให้เล่นด่านสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ ยืนนี่ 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 จ้า เดี๋ยวครูจะไปเล่นอีกด่านหนึ่งแล้วนะจ๊ะ ไป ไปทุกคน ตามครูมาจ้า ไปตามครูมาจ้ะนักเรียน ไป ตามครูมาเราจะเล่นด่านนี้ ด่านสุดท้ายของวิดีโอนี้นะจ๊ะนักเรียน เดี๋ยวครูจะต้องสาธิตให้ดูอีกไหมจ๊ะ ต้องสาธิตหมดเลยค่ะครู เพราะพวกหนูไม่เคยเล่นนะ ฐานเนี้ยเราจะต้องเล่นเดี่ยวจ้า เล่นเดี่ยว เราจะเล่นได้ยังไงอะคะ เดี๋ยวครูเล่นให้ดูจ้ะ โดยเราจะต้องโหนอันนี้จ้า โหนก็ต้องโหนคนเดียวอะคะครู ใช่ เราจะต้องโหนคนเดียวจ้า ให้ไปถึงด่านนู้นจ้า โอ้โห เราจะต้องโหนจ้า แล้วก็ลงมาแป๊บหนึ่ง โหนอันหนึ่ง สมมุติว่าเราหาอันแรกเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นอีกอันหนึ่ง แบบนี้ไปเรื่อยๆจ้า จนอันสุดท้ายจ้ะ เริ่มเลยจากคนแรกเลยจ้า ใครไม่เล่นก็ได้นะจ๊ะ สมหญิงไม่เล่นได้ไหมคะ ได้ เนื่องจากว่าสมหญิงเป็นตัวละครที่เป็น NPC นะคะ เราก็เลยไม่ให้สมหญิงเล่นนะคะ ค่ะ ก็จะให้มะนาวกับมะเฟืองเล่น สมหญิงมาตรงนี้ได้เลยจ้า ค่ะครู NPC แล้วก็เลยไม่ให้เล่นค่ะ โอเค ยืนนี่นะจ๊ะลูก เดี๋ยวครูจะให้รอเพื่อนๆ2คนเล่นทั้งหมด3คนนะจ๊ะ งั้นเราเล่นก่อน โอเค ได้ ชุบ ปุ๊บ มันจะขึ้น2อันได้ยังไงอ่ะ ขึ้นไปเลย สู้สู้ สู้สู้ ใช่เลย ขึ้นไป ขึ้นไป โอเค อาจจะข้ามนิดนึงนะคะทุกคน มันอาจจะขึ้น action ไม่หมด อ่ะ ขึ้นสีเขียว ขึ้น ทำไมมันไม่ขึ้น ขึ้นไปเลย ชึบ ถึงนะครับ โอเค เราอาจจะเล่นไม่หมด เพราะมันอาจจะไม่ขึ้นปุ่มนะจ๊ะ ไปมะนาวนะจ๊ะทุกคน มาดูมะนาวเล่นกันจ้า ชึบ ชึบ ปึ๊บ ชึบ ชึบ โอเค คนสุดท้ายสมชาย ปะ สมชายจะเล่นต่อแล้ว โอเค ชึบ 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 แล้วก็ชึบ ชึบ ชึบ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง sarisa sakura ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราขอลาทุกคนไปก่อนนะจ๊ะ บายบายนะ จุ๊บมา